เออใช่ค่ะ ใช่แน่ ใช่หินแล้วก็ใช่ต้นไม้ด้วย แต่อย่าถามว่าเอามาทำอะไร เออเอามาอาศัยบังฝนบังแดดนะบังลมอะไรก็แล้วแต่ ก็เหมือนกับว่าถ้ามีถ้ำก็จะเลือกถ้ำอยู่ แต่ถ้าถ้ำไม่มีก็หาตามเพิงผานะที่ว่าสามารถจะหลบแดดหลบฝนเนี่ยได้นะนี่ก็เป็นสมัยของมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์นะคะ ต่อมาดูภาพต่อไป ถ้วยชามนะ ถ้านักเรียนลองเห็นเนี่ยนะคะจากภาพทางซ้ายมือเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าไม่ต้องไปอ่านไม่ต้องไปอ่านอะไรตรงนั้นหรอกนะคุณลืมลบ ทีนี้เรามาดูนะคะนักเรียนมนุษย์เนี่ยนะตั้งแต่ใช้ก้อนหินเนี่ยเฟี้ยงปาสัตว์บ้างนะแล้วก็อาศัยตามถ้ำตามเพิงผา แต่ตอนนี้เนี่ยมนุษย์เนี่ยเริ่มรู้จัก ประดิษฐ์สิ่งของขึ้นมา ก็ให้เห็นถึงพัฒนาการของมนุษย์ นั้นสิ่งที่นักเรียนเห็นในภาพขณะนี้เนี่ยเขามีการขุดพบอยู่ใน ในดิน ไม่ใช่บ้านเชียงที่เดียวนะคะ ที่อื่นก็มีการขุดพบ นั่นเดี๋ยวเราจะลองมาดูว่าเป็นอย่างไรนะ นี่ก็ให้ดูภาพเฉยๆ ต่อไปนะ ภาพต่อไป อ่าเดี๋ยวก่อนนะให้วันเฉลิมตอบ วันเฉลิมลองตอบครูสิคะอันนี้คืออะไร มือมือหรือเปล่า โอ้ยมีนิ้วด้วย นี่ครูดูเนี่ยครูยังไม่เคยสังเกตเลยนะว่ามีนิ้ว แต่วันเฉลิมบอกว่าเนี่ยมองแล้วมีนิ้วด้วย เออแล้วเป็นนิ้วไหม เออเป็นจริงๆเนี่ยวันเฉลิมนี่เขาช่างจินตนาการนะ นะ เออมีกี่นิ้วเนี่ย ห้านิ้ว เออมีนิ้วโป้งอันใหญ่ด้วยโอ้เก่งจังเลยนะ นักเรียนอ่ะ อ่ะนะเพื่อนเธอชอบจินตนาการเดี๋ยวครูจะให้เขาจินตนาการภาพอื่นต่อนะเราดูภาพนี้ ภาพนี้เนี่ยนะคะนักเรียนสมัยก่อนเนี่ยเราไม่มีตัวหนังสือ นั้นมนุษย์เมื่อก่อนเนี่ยเขาอยากจะทำอะไรเนี่ยเขาเขียนไม่เป็นเขาจะใช้วิธีการทำเป็นสัญลักษณ์ แต่ถ้าเราดูตรงนี้เนี่ยเราอาจจะบอกว่าไม่รู้อะไรก็ไม่รู้เออนิ้วมั้งอย่างวันเฉลิมว่า แต่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขา เขาหมายถึงอะไรใช่ไหมคะแต่ถ้านักประวัติศาสตร์เนี่ยเขาต้องรู้แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนหลังว่าภาพที่เราเห็นเนี่ยเขาแทนอะไรกันบ้างนะอ่ะทีนี้ต่อไปเดี๋ยวให้วันเฉลิมเขา จินตนาการต่ออ่ะภาพต่อไปวันเฉลิม อะไรเอ่ย นี่วันนี้เนี่ยนะครูคงสอนได้ไม่ถึงไหนเอ้าวันเฉลิมเขาบอกเนี่ยเนี่ยมันเป็นขวดน้ำมันมีกลวยอยู่ด้านบนด้วย นี่แหละครูนะครูจะจำวันเฉลิมเนี่ยได้แน่เลยนะขวดน้ำมันใช่ไหมขวดน้ำมันนะแต่ว่าจริงๆไม่ใช่นะก็เป็นการทำสัญลักษณ์ให้รู้ว่าคืออะไรนะตอนนี้ก็ยังไม่ตอบนะคะอ่ะภาพต่อไป วันเฉลิมอีกอะไรเอ่ยวันเฉลิม วันเฉลิมว่าอะไรคะเนี่ย วันเฉลิมอะไรเอ่ยอย่าบอกอย่าให้เพื่อนตอบแทนสิ อะไรเอ่ย อะไรวันเฉลิมตกลงอะไร อะไรนะ เขาว่าอะไรนะ มองยังไงเนี่ย นักเรียนมองเหมือนอะไรคะ เหมือนผู้หญิงนะนี่วันเฉลิมไม่ได้เรื่องแล้วนะมองเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะภาพต่อไป อ่ะวันเฉลิมต่อ วันเฉลิมว่าอะไรเอ่ย ให้จินตนาการหลายๆภาพวันเฉลิมนี่ชักเริ่มจินตนาการไม่ได้ละ นักเรียนจากภาพเนี่ยเราเห็นเหมือนกับว่ามีคนเห็นไหมคะแล้วก็มีเหมือนกับตัวอะไรเนี่ยเดินอยู่ เอ่ออาจจะเป็นงัวเป็นควายเป็นเอ่อเป็นคนอ่าเพื่อนบอกมีแสงอาทิตย์ด้วยแล้วก็มีทุ่งนาด้วยแสดงให้เห็นว่าเขาต้องมีการทำอะไรละตอนนี้ ต้องมีการปลูกทำนามีการเลี้ยงสัตว์แล้วใช่ไหมคะอ่าภาพต่อไป อันนี้อะไรคะ เอ่อเพื่อนตอบแล้วบอกว่านี่คือกองมโหระทึกนะคะกองมโหระทึกนี่เอาไว้ใช้ทำอะไร เอาไว้ตีนะอ่า อ่านะคะภาพต่อไปครูก็เอาภาพมาให้ดูเยอะซะด้วยสิ อ่านี่คือ อ่าหัวธนูใช่ไหมคะนั้นเดี๋ยวนี้มีไหมเนี่ยอ๋อมีเครื่องบินด้วยใครใครจินตนาการแทนวันเฉลิม วันเฉลิมไม่ได้ดูเป็นเครื่องบินนี่ใช่ป่ะ ที่ดูเป็นเครื่องบินป่ะได้ทำอะไรนั่นน่ะ อ๋อเหรอคะ อ่ะนะนักเรียนอันนี้ก็คือเป็นเหมือนกับเป็นหัวธนู ซึ่งเป็น ของมนุษย์ในสมัยยุคก่อนประวัติศาสตร์นะคะนอกจากภาพนี้แล้วนะนี่ก็ให้เห็นนะก็มีขวานมี ใบหอกแล้วก็ นะอันนี้ก็คืออาวุธที่ใช้ก็เริ่มมีการพัฒนาจากก้อนหินใช่ไหมคะก็เริ่มมาแล้วนะคะต่อไป อันนี้ก็เป็นของเก่านะของเก่าที่อ่า อ่าเหมือนไข่ไดโนเสาร์อีก อันนี้ก็เป็นพวกของที่มนุษย์สมัยก่อนเนี่ยเขาทำขึ้นมาใช้นะคะอ่าถ้าครูให้ดูแล้วถามมากๆเดี๋ยวไปใหญ่ อันนี้เป็นอะไร กำไลแล้วเมื่อกี้มีใครตอบเมื่อกี้อีกว่าเป็นอะไรไข่ไดโนเสาร์อะมองเป็นอะไร เหมือนอันนี้มองเป็นงูแล้ว ใช่ไหมมองเป็นงูอันนี้ก็คือกำไรนะเป็นกำไร อ่ะภาพสุดท้ายแล้วนะ อะไรเอ่ย อะไรคะ หม้อ อะไรอะไรอันนี้อะไร อ่าเขาเรียกว่าเป็นหม้อสามขานะคะซึ่งสมัยนี้ก็ไม่มีแล้วแต่ว่าของเก่าๆนะให้ดูทีนี้จากภาพที่ครูให้นักเรียนดูมาทั้งหมดเนี่ยนะคะก็แสดงให้เห็นถึงพัฒนาการของมนุษย์นะจากการเมื่อกี้เพื่อนยังอุตส่าห์มองเครื่องปั้นดินเผาเขาเป็นไข่ไดโนเสาร์นะคะแล้วก็จากที่วันเฉลิมตอบตอบมาเนี่ยครูก็ไม่อยากจะไปพูดถึงละนะอ่ะก็ให้เห็นว่ามนุษย์เราเนี่ยเริ่มมีพัฒนาการจาก การที่มีก้อนหินนะเอามากระเทาะคมคมเมื่อก่อนก็กระเทาะด้านเดียวแล้วต่อมาก็มีการพัฒนาการกระเทาะคมทั้งสองด้านมีการอาศัยอยู่ตามถ้ำตามเพิงผาตามเพิงไม้นะแล้วก็ค่อยๆมีการพัฒนานั้นเขามีการทำนามีการเลี้ยงสัตว์แสดงว่าเขาต้องมีบ้าน ต้องอยู่เป็นหลักแหล่งไม่ได้เร่ร่อนไปไหนแล้วนะคะแล้วก็จากการที่มี การทำเป็นใบหอกเป็นขวานให้เห็นว่ามนุษย์เริ่มมีการพัฒนาแล้วสิ่งที่เขาเอานำมาใช้ทำธนูทำหัวธนูทำหอกทำอะไรเนี่ยเขาคงไม่ได้ใช้ก้อนหิน น่าจะต้องมีการนำเอาโลหะเนี่ยมาใช้ ทีนี้การนำโลหะมาใช้เนี่ยโลหะที่ใช้เนี่ยแรกๆก็อาจจะเอามาแล้วก็เอามาผสมกันต่อมาเขาก็ต้องมีเริ่มที่จะดูว่า โลหะที่นำมาใช้เนี่ยมันเป็นยังไงทำแล้วเนี่ย ใช้ได้ทนทานไหม ทำแล้วมันมีปฏิกิริยาอย่างไรบ้างเริ่มมีการพัฒนาขึ้นมาเดี๋ยวเราจะลองมาดูกันว่าเขามีการพัฒนาอย่างไรนะคะและหลังจากที่เขาเริ่มมีการอยู่เป็นหลักแหล่งมีการปลูกพืชมีการเลี้ยงสัตว์เขาก็เริ่มรู้จักที่จะนำทำของใช้อย่างเครื่องปั้นดินเผาหรือว่าหม้อสามขาที่นักเรียนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะก็เป็นหม้อ ที่ทำบางทีก็ทำจากสำริดบ้างทำมาจากเครื่องปั้นดินเผาบ้างรู้จักทำกำไรจริงๆเนี่ยมีอีกเยอะนะแต่ครูนำมาให้ดูแค่นี้นะก็ให้เห็นว่ามนุษย์เนี่ยเขาเริ่มมีการพัฒนาขึ้นมานะคะนั้นเราลองมาดูว่าการพัฒนาของมนุษย์เราเนี่ยนะเขามีการพัฒนาอย่างไรบ้างนี้จากการที่เราเนี่ยนะจะเรียนในเรื่องของประวัติศาสตร์เนี่ยเราก็ต้องลองมาดูว่าการเรียนอย่างไรจึงจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจในเรื่องเหล่านี้นะคะอ่ะนักเรียนลองมาดูในหัวข้อที่เราจะเรียนกันก็คือในเรื่องของการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ การแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์เนี่ยนะคะเริ่มตั้งแต่เรามีศักราชมาเนี่ยนะคะเราก็มีการศึกษาเรื่องราวต่างๆเนี่ยมากมายก็เลยต้องมีการแบ่งยุคสมัยกันขึ้นมาแล้วก็การแบ่งยุคสมัยนั้นประโยชน์ก็คือทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ ศึกษาเรื่องราวทางประวัติศาสตร์เนี่ยได้เข้าใจแล้วก็ชัดเจนนะคะแต่ว่าการที่จะมีการระบุในเรื่องของศักราชบ่อยๆเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดความสับสนเดี๋ยวเป็นมหาศักราชเดี๋ยวเป็นจุลศักราชเดี๋ยวเป็นคริสตศักราชก็อาจจะทำให้เกิดมีความสับสนได้นะแล้วก็จำยากไหม จำยากไหมคะปีต่างๆเหล่านี้เราก็จำยากฉะนั้นนะก็จึงทำให้มีการ หาวิธีการว่าเราจะทำอย่างไรฉะนั้นนักประวัติศาสตร์ก็จึงมีการคิดขึ้นมาว่าควรจะมีการแบ่งเป็นสมัยนะเป็นเป็นการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์ขึ้นมานะคะนั้นการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์เนี่ยเขาก็จะมีการแบ่งออกมาเป็นหนึ่งการแบ่งช่วงเวลาตามแบบสากลและสองการแบ่งช่วงเวลาตามแบบไทยอ่ะเรามาดูแบบแรกก่อน นักเรียนไม่ต้องงงนะเมื่อกี้มีสองยุคไอ้สองสองการแบ่งช่วงเวลาเป็นแบบสากลกับแบบไทยนี่เราจะมาดูในการแบ่งในในอันที่หนึ่งก็คือการแบ่งช่วงเวลาแบบสากลนักเรียนใส่ตัวเลขไปได้นะนักเรียนเขียนเลขหนึ่งยังไม่เสร็จใช่ไหมคะอ่ะนักเรียนเขียนข้อเดียว แล้วเดี๋ยวเราก็ ให้นักเรียนจำว่าเราจะมีการแบ่งเป็นช่วงเวลาแบบสากลกับการแบ่งช่วงเวลาเป็นแบบไทยนี่เรามาดูแบบแรกก่อน งงไหม หรือต้องจดหมดทุกอย่างจะได้ไม่งง ตามที่ครูอธิบายนี่ได้ไหม ได้นะคะ อ่ะเรามาดูการแบ่งช่วงเวลาแบบสากล การแบ่งช่วงเวลาแบบสากลนั้นเนี่ยนะคะเขาก็ยังมีการ แบ่งออกไปอีกนะเป็นสมัยแรกคือเป็นสมัยก่อนประวัติศาสตร์ นะมีการแบ่งเป็นสมัยก่อนประวัติศาสตร์มีการแบ่งเป็นเอ่อ เป็นก่อนประวัติศาสตร์นะคะแล้วก็ยังมีการแบ่งออกเป็นสมัยประวัติศาสตร์ นะเป็นอ่านี้เรามาดูในสมัยแรกก่อน คือการแบ่งเป็นสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ซึ่งการแบ่งเป็นสมัยก่อนประวัติศาสตร์นี้ก็เป็นเพราะว่า ในสมัย นั้นเนี่ยนะเป็นมนุษย์เนี่ยยังไม่มีตัวอักษรใช้ นะคะไม่ ก็เลยทำให้เราเนี่ย ไม่สามารถจะหาหลักฐานให้ทราบว่ามนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยเป็นอย่างไร ฉะนั้นก็จะได้จากการตีความ อย่างเมื่อกี้เนี่ยครูให้เรียนดูภาพ นักเรียนก็บอกว่าเป็นภาพนิ้วมืออะไรงั้นน่ะนะคะใช่ไหมเป็นภาพนิ้วมืออย่างที่ครูให้ดูภาพไปเมื่อสักครู่นี้นะนักเรียนก็จินตนาการไป อันนั้นแหละนะคะนักเรียนภาพที่ให้เห็นนั้นนะเป็นการเขียนตามผนังถ้ำซึ่งการเขียนของนักของมนุษย์ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์เนี่ย เราไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเขียนอะไรก็มีแต่นักประวัติศาสตร์เนี่ยเขาจะตีความอย่างเราเห็นเนี่ยเราก็อาจจะมีการจินตนาการแบบวันเฉลิมว่าเออเป็นอะไรก็ไม่ทราบนะคะ ซึ่งนักประวัติศาสตร์เนี่ยเขาต้องมีการศึกษา ทำไมเขาถึงรู้แล้วว่ากระดูกที่พบเนี่ยเป็นกระดูกของไดโนเสาร์ ในประเทศไทยมีไหม มีนะคะมีแถบภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะแถบกาฬสินธุ์อะไรครูก็เคยไปไปเห็นมานะคะเคยไปเห็นกระดูกที่เขากำลังขุดนะว่าเป็นกระดูกของไดโนเสาร์นั้นนักประวัติศาสตร์เนี่ยก็แล้วแต่นะนักประวัติศาสตร์เขาอาจจะดูว่าเออภาพที่มนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์วาดวาดไว้เนี่ยเขามีความหมายว่าอะไร อันนี้ก็เป็นลักษณะของการตีความนะว่าเขาทำยังไงเพราะว่า เราไม่มี ไม่มี ตัวอักษรใช้นะคะนั่นเราลองมาดูว่าสมัยก่อนประวัติศาสตร์เมื่อไม่มีตัวอักษรใช้นักประวัติศาสตร์ก็เลยใช้การวิเคราะห์โดยการตีความจากหลักฐานทางโบราณคดีนะอย่างเช่นเครื่องมือเครื่องใช้นะเครื่องมือเครื่องใช้อย่างที่ครูให้เรียนดูเมื่อกี้เนี้ยหินกระเทาะด้านเดียวก็มีต่อมาก็มีลักษณะต่างๆออกมาเขาก็จะมีการแบ่งออกไปอีกเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าเขามีการแบ่งสมัยก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยเป็นอะไรนะคะนั้นหลังจากที่นักประวัติศาสตร์นั้นมีการตีความจากหลักฐานทางโบราณคดีอย่างเช่นเครื่องมือเครื่องใช้แล้วนะคะเขาก็อาจจะดูจากโครงกระดูก นะดูจากงานศิลปะที่ครูให้นักเรียนดูไปเมื่อสักครู่นี้นะภาพวาดอะไรต่ออะไรต่างๆนะคะและนอกจากนั้นนะรูปแบบการดำเนิน